ไปดูทาง SCB 10X ครับเขามีการเปิดตัวไต้ฝุ่นนะครับ ถือว่าเป็นโมเดลภาษาไทยขนาดใหญ่นะครับ น่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายคนทีเดียวนะครับ ไต้ฝุ่นคืออะไรมีประโยชน์กับเราหรือไม่อย่างไรนะครับ เดี๋ยวลองไปติดตามดูครับ
เชิญค่ะ
ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา โมเดลปัญญาประดิษฐ์ Artificial Intelligence หรือ AI ใหม่ๆ เกิดขึ้นมากมาย และมีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด โดยเฉพาะโมเดลภาษาขนาดใหญ่ Large Language Model หรือ LLM ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเบื้องหลังของ ChatGPT แอปพลิเคชัน AI ที่เติบโตเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ SCB 10X ล่าสุดได้เปิดตัวไต้ฝุ่น โมเดลภาษาขนาดใหญ่ที่พัฒนาขึ้นสำหรับภาษาไทยโดยเฉพาะ เพื่อแก้ปัญหาช่องว่างทางภาษา ที่โมเดลส่วนใหญ่เน้นพัฒนาภาษาอังกฤษเป็นหลัก ถือเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาโมเดล AI ภาษาไทย ตอกย้ำความมุ่งมั่นของ SCB 10X ในการขับเคลื่อนและผลักดันความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ให้กลุ่ม SCBX มุ่งสู่เป้าหมายการเป็น AI First Organization ควบคู่กับการสร้างธุรกิจใหม่ๆ ผ่านการเป็นผู้ให้บริการด้านโซลูชันและเทคโนโลยีขั้นสูง
ทีม R&D Innovation Lab ของ SCBX นะครับ มีหน้าที่ก็คือว่าช่วย drive สิ่งใหม่ๆ ให้เกิดขึ้นในกลุ่ม SCBX นะฮะเพื่อตอบโจทย์ธุรกิจนะครับในระยะยาวนะตอนนี้สิ่งที่เราโฟกัสเทคโนโลยีเนี่ยก็จะมีทั้งเรื่องของ AI นะครับเรื่องของ blockchain แล้วก็ที่เราสนใจตอนนี้คือเรื่องของ climate technology นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งคือตัว disruptive tech ของใหม่ๆต่างๆนะอย่างเช่นพวกควอนตัมพวกอะไรพวกนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ค่อยๆตามมาโมเดลไต้ฝุ่นเป็นโมเดลภาษาไทยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันใช้ได้ across หลายธุรกิจมากนะครับธุรกิจอะไรที่เกี่ยวข้องกับ service ธุรกิจสินเชื่อครับธุรกิจอย่าง Food Delivery นะครับหรือว่าธุรกิจอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับลูกค้าเนี่ยที่ปัจจุบันเนี่ยก็เป็นต้องบอกว่าการที่เรามี call center ขนาดใหญ่เนี่ยสิ่งเหล่านี้แหละคือสิ่งที่ผมคิดว่าเราต้องมีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาเพื่อปรับแล้วก็ลดต้นทุนต่างๆนะครับ
ไต้ฝุ่นเป็นโมเดลภาษาไทยขนาด 7,000 ล้านพารามิเตอร์ นับเป็นโมเดลภาษาไทยขนาดใหญ่ที่ดีที่สุดในปัจจุบัน และมีประสิทธิภาพเทียบเท่า GPT 3.5 ในภาษาไทย โดยวัดจากเบนช์มาร์กและผลวัดระดับข้อสอบภาษาไทย ความยากเทียบเท่าข้อสอบมัธยมปลาย รวมถึงแบบทดสอบ IC สำหรับผู้ให้คำปรึกษาด้านการลงทุน โดยไต้ฝุ่นมี 2 เวอร์ชันได้แก่ Pre-trained Model เป็นการสอนให้โมเดลเรียนรู้ภาษาไทย ทั้งคลังคำศัพท์ บริบท วัฒนธรรมไทย รวมถึงความรู้ทั่วไปที่เกิดขึ้นทั่วโลก และ Instruction Tune Model เป็นโมเดลต่อยอดที่ทำตามคำสั่งที่ป้อนเข้าไปได้ เช่นการแปล สรุปความ หรือตอบคำถาม
เราดูปัญหาเรื่อง AI ในเมืองไทยก็คือจำนวนของ Data เราเริ่มตั้งแต่เราไปเก็บ Data ภาษาไทย แล้วพอเก็บได้ พอเก็บได้จำนวนหนึ่งเราก็กลับมาเห็นว่าเอ๊ะเราน่าจะลองพัฒนาโมเดลเอง แล้วเห็นว่ามีประโยชน์สำหรับองค์กร แล้วก็พัฒนาไปต่อแล้วออกมาเป็นโมเดลไต้ฝุ่น ในเนื้อหาที่แบบ ตอบเหมือนมนุษย์แล้วเข้าใจภาษาแล้วมีความรู้ภาษาไทยนี่พอๆกับจริงๆ บางเรื่องก็ดีกว่า ChatGPT 3.5 ข้อจำกัดที่มาพัฒนาโมเดลไทย LM ก็คือส่วนใหญ่ก็คือ Data ใช่ไหมครับ Data Digitize ในเมืองไทยมันน้อยจำนวนน้อย แล้ว Quality ก็ต้องหาอีกที ซึ่งภาษาไทยอ่ะมันเป็น low resource language เราก็ต้องมาดูเรื่อง resource ภาษาไทยที่มาพัฒนาโมเดลได้ สิ่งที่เราโฟกัสอยู่ก็คือ efficiency ของโมเดลอันนี้ก็การใช้งานก็คือ efficient กว่า OpenAI อยู่แล้ว มันจะเร็วกว่าถูกกว่า แม่นกว่าที่เราใช้ Open Source Model ทั่ว ๆ ไป ในอนาคตของไต้ฝุ่น เราเริ่มตั้งแต่เขาเรียกว่า pre-trained model ซึ่งเป็นโมเดลที่นำมาทำ research ได้ ในไม่อีกนานเราจะ release เขาเรียกว่าเป็น instruction tune model อันนี้เป็น weight ที่เราไปใช้เหมือน ChatGPT ดาวน์โหลดไปคุยได้ไปพูดได้ ตอนนี้ความสามารถก็จะเหมือนกับ ChatGPT 3.5 ประมาณนี้ครับ ในอนาคตจริงๆ เราอยากจะพัฒนาไปต่อ อยากจะให้โมเดลของเราโปรเจกต์ของเราอ่ะเป็นโมเดลที่ดีที่สุดสำหรับ ภาษาไทย ความรู้ไทย วัฒนธรรมไทย แล้วจริงๆ อยากจะ เชิญทุกๆ คนน่ะมาช่วยเหลือเข้าโปรเจกต์อันนี้มา contribute ให้เราทำต่อได้ครับ Open Source นี่เป็นทางเดียวที่เมืองไทยที่จะสู้ได้ ที่จะพัฒนาโมเดลสำหรับประเทศสำหรับชาติที่จะไปแข่งกับโลกได้ ถ้าเราเก็บไว้ในองค์กร private เราจะสู้กันเองแล้วจะไม่ทันเมืองนอกครับ
ไต้ฝุ่นพร้อมเปิดให้ผู้ที่สนใจและนักพัฒนาได้ทดลองใช้ในเวอร์ชัน Pre-trained Model โดยไม่มีค่าใช้จ่าย และสามารถลงทะเบียนเพื่อรอทดลองใช้งานโมเดล Instruction Tune เวอร์ชันเริ่มต้นในรูปแบบของ API ได้ในเร็วๆนี้ ที่เว็บไซต์ opentyphoon.ai SCBX และ SCB 10X มีเป้าหมายที่จะพัฒนาไต้ฝุ่น เพื่อเพิ่มขีดความสามารถด้านการแข่งขันให้แก่อุตสาหกรรม AI ของไทย ให้มีประสิทธิภาพและความก้าวหน้าเพิ่มขึ้นในอนาคต
ท่านใดที่สนใจอยากทดลองใช้นะคะ ก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์อย่างที่แจ้งไว้ค่ะ opentyphoon.ai นะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งนะคะ โมเดลปัญญาประดิษฐ์ที่น่าจับตาสำหรับทางด้านของ SCB 10X ค่ะ